ประกันสังคมแจง เปิดให้ทบทวนสิทธิ์ 15 กันยายนนี้ ติดตามรับฟังกันได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับข่าวใส่ขวดและน้อยอีกเช่นเคยนะคะ ในคลิปนี้เราก็นำข่าวสารเกี่ยวกับการแจกเงินเยียวยาจากทางรัฐบาลมาฝากกันค่ะ และสำหรับคลิปนี้เราก็จะมาแจ้งเตือนว่าทางประกันสังคมได้กำหนดวันที่จะเปิดให้ทบทวนสิทธิ์สำหรับผู้ที่พลาดโอกาสได้รับเงินเยียวยา 5,000 บาท ก่อนไปฟังพร้อมๆกัน อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆก่อนใครที่นี่ค่ะ จากการที่เมื่อวานนี้นะคะ นางสาวลัดดาแซ่ลี้โฆษกสำนักงานประกันสังคม ได้ออกมาเปิดเผยถึงกรณีที่ว่าจะมีการเปิดให้ทบทวนสิทธิ์ในวันที่ 15 กันยายนนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่พลาดสิทธิ์รับเงินเยียวยา 5,000 บาทตรงนี้ แต่คิดว่าเรามีองค์ประกอบครบหมด เช่น จ่ายเงินในเวลาที่กำหนด สมัครในเวลาที่กำหนด สมัครและจ่ายเงินในพื้นที่สีแดงเข้ม แต่ทำไมเราถึงไม่ได้รับเงินเยียวยา ตรงนี้สามารถทำได้ทุกคนนะคะ และจะเปิดให้ทบทวนสิทธิ์ได้ในวันที่ 15 กันยายน รวมถึงคนที่อยู่ในกลุ่มประกันสังคมมาตรา 33 ที่ชื่อสะกดผิด พร้อมเพย์ยังไม่ได้ผูก ตรงนี้ก็สามารถที่จะเข้าไปยื่นทบทวนสิทธิ์เพื่อรับเงินเยียวยาได้นะคะสำหรับกลุ่มประกันสังคมมาตรา 39 และ 40 จะได้รับเงิน 5,000 บาท และประกันสังคมมาตรา 33 จะได้รับ 2,500 บาทค่ะ ถ้าใครที่สมัครแล้ว จ่ายเงินเรียบร้อยแล้ว อย่าลืมผูกพร้อมเพย์ด้วยเลขประชาชนเท่านั้นนะคะ เพื่อจะได้รับเงินเยียวยา 5,000 บาทตรงนี้ และสำหรับกลุ่มที่เป็น 19 จังหวัดหลังที่สมัครตั้งแต่ 1 สิงหาคมเป็นต้นมา ตอนนี้จะยังเช็คสิทธิ์แล้วขึ้นว่าไม่ได้รับสิทธิ์นะคะ เพราะว่าเขาจะรอรวบรวมพร้อมๆกันกับคนที่จะปิดการรับสมัครในวันที่ 24 สิงหาคม เพราะฉะนั้นใครที่สมัครภายในเดือนสิงหาแล้วเช็คสิทธิ์ว่าไม่ได้รับสิทธิ์ตรงนี้ยังไม่ต้องตกใจนะคะ เดี๋ยวรอดูหลัง 24 สิงหาคมอีกครั้งหนึ่ง และอีกเรื่องหนึ่งที่จะมาย้ำเตือนนะคะสำหรับตอนนี้ใครที่สมัครแล้วจ่ายเงินเรียบร้อยแล้ว ผูกพร้อมเพย์เรียบร้อยแล้ว อย่าลืมเช็คว่าเรามีการเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนนามสกุลหรือเปล่านะคะ ถ้าหากมีการเปลี่ยนให้เรารีบติดต่อประกันสังคม เพื่อแก้ไขข้อมูลให้ถูกต้อง จะได้รอรับเงินเยียวยา 5,000 บาทกันได้ทุกคนนะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆก่อนใครที่นี่ค่ะ